สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาเพื่อนไปชมเจ้า Benz E250 Coupe นะครับนี่ บอกเลยว่านานๆกว่าเจอเบนซ์แต่งซิ่งนะเพื่อนแค่ฝากระโปรงก็ซิ่งนะครับนี่ฝากระโปรงคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นของบาบัสนะเพื่อนนี่ผมให้ดูใกล้ๆนะ นี่นะครับฝาบาบัสนะเพื่อนพวกรายละเอียดของแต่งต้องบอกเลยว่าคันนี้ก็จะแนวแบบซิ่งๆนะรถขาวตัดด้วยดำนะครับพวกเรื่องรายละเอียดเราค่อยไปไล่กันเนาะว่าเจ้าของรถมีทำอะไรบ้างผมให้ดูบอกกันนะ คันนี้ก็จะเบาะ Recaro ด้วยนะครับนี่ซิ่งจริงเพื่อนๆอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปไล่กันเนาะคันนี้ก็ stage 2บวกนะครับ250ม้าเนาะเดี๋ยวไปไล่กันเลยเพื่อนว่าเจ้า E250 คันนี้ทำอะไรบ้างครับเดี๋ยวไปลุยเลยครับผมไปเอามาครับทุกคนลุยเลย E250 ไปหาเจ้าของรถน้องบ๊อบบี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ขออนุญาตมาถ่ายเจ้า
สวัสดีครับ
Benz E250 หน่อยเดี๋ยวให้บ๊อบบี้แนะนำทีว่าคันนี้เป็น
ครับ
E250 ตัวไหนปีไหนเอ่ย
อันนี้เป็น E Coupe W207 ครับปี2011
ครับผมของเราเป็นตัวเบนซินเลยปะ
ครับ เบนซินครับ
เบนซินเลยเดี๋ยวให้น้องบ๊อบบี้ไล่ตั้งแต่ช่วงด้านหน้าเลยว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างบ๊อบบี้
ครับผมก็มีฝาบาบัสครับ
ครับผมฝาหน้าเป็นบาบัสถูกไหมครับผมอันนี้ต้องรอของนานไหมพี่ทำหน่อย
ครับ ก็ ประมาณ45วันนะ
45 วันก็ประมาณเกือบเดือนครึ่งนะเพื่อนครับผมผมไม่ดูเนาะสวยมากอันนี้คือเราต้องดัดแปลงว่าหรือว่าเราถอดฝาเดิมใส่ได้เลย
ครับ ถอดใส่ได้เลยครับ
อ๋อถอดใส่ได้เลยก็คือเขาเป็นทรงเดิมเลยถูกว่าบ๊อบบี้
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าพวกตรงนี้ก็คือมันก็เดิมรถเลยปะ
เดิมเดิมหมดเลยครับ
อ๋อครับผมอันนี้ปกติมันมีรางน้ำป่ะบ๊อบบี้
มีครับแต่ว่าผมถอดออกเพราะว่าช่วงนี้ฝนไม่ตก
อ๋อ ครับผมแต่ว่าเวลาน้ำเข้ามีปัญหาไหม
ไม่มีนะครับ
ไม่มีเนาะโอเคครับผมฝาบานนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่บาบัส
4-5 หมื่นนะครับ
4-5 หมื่นนั้นเพื่อนเป็นฝาบาบัสนะครับตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ตัว
ครับ
B เนาะบาบัสนี่สวยมากฝาแล้วจบแล้วต่อไปกระจังหน้าอะไรเป็นของอะไร
เป็นตัว
บ๊อบบี้
ของ63ครับ
เอาเป็นตัว63เลย
ครับ
ก็คือเราเอามาทำสีถูกปะ
ใช่ครับปกติมันเป็นสีด้านแล้วผมไปทำสีใหม่ครับ
อ๋อปกติเป็นสีดำก็เอามาทำเป็นสีดำเงาเนาะ
ครับ
ครับผมต้องบอกเลยว่าน้องเขาจับพ่นเองนะเพื่อนเอาผมให้ดู นี่นะครับเป็นสีดำเงานะก็คือพ่นเองเลยไฟหน้าเดิมเนาะบ๊อบบี้เนาะ
เดิมครับ
ไฟหน้าเดิมแล้วกันชนหน้าบ๊อบบี้
กันชนก็เดิมครับเป็นตัวมันเป็น AMG Package ของโรงงานอยู่แล้ว
อ๋อครับผม AMG จากโรงงานเลยเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็จะมีเสริมลิ้นหน้าคาร์บอนนะเพื่อน
ครับ
ครับผมประมาณนี้เนาะชุดหน้าก็ประมาณนี้เพื่อนจะมีฝากระจังแล้วก็จะมีลิ้นนะครับต่อไปก็ผมไล่ให้ดูด้านข้างเพื่อนๆคันนี้ใส่ล้อของอะไรบ๊อบบี้
นิททาก้าครับ ขอบ 19
ล้อนิดเนาะ
ครับ
ครับผมล้อนี้นั่นเพื่อนบอกเลยว่าสวยมากอันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรอะบ๊อบบี้
สี Hyper Black ครับ
Hyper Black นะครับผมให้ดูเนาะ นี่นั่นเพื่อนสีสวยมากยางหน้าเราใช้เป็นของอะไรเอ่ย
ของมิชลิน 4S ครับ
มิชลินสปอร์ต 4S นะครับต้องบอกเลยว่าหน้ากับท้ายคือน้องเขาจะใส่ไม่เหมือนกันนะเพื่อนนะอันนี้ซีรีส์หน้าอยู่ประมาณเท่าไหร่บ๊อบบี้
ก็
เป็น235 35 19นะครับนี่ประมาณนี้แล้วก็ล้อหลังก็คือไม่เหมือนกันใช่ป่ะบ๊อบบี้
ใช่ครับ
ล้อหลังเป็นของอะไรเอ่ย
Pirelli P Zero ครับ
อ๋อแล้วล้อหลังเป็น P Zero ใช่ไหมครับผมแล้วการขับขี่แตกต่างไหมหน้าท้ายไม่เหมือนกัน
ครับ ก็แตกต่างอยู่นะครับมันความนุ่มความกระด้างอะไรต่างกันครับ
อ๋อไอ P Zero คือไว้แข่งถูกไหม
ใช่ครับ
โอเคครับผมอ่ะต่อไปผมให้ดูช่วงล่างคันนี้นิดนึงนะต้องบอกเลยว่าเตี้ยมากเพื่อนอันนี้ช่วงล่างของอะไรบ๊อบบี้
ของเป็น C63 แปลงมาใส่ครับ
อ๋อเป็นตัว C63 ก็คือเป็นโช้ค C63 เลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเราต้องดัดแปลงอะไรไหม
ก็พวกขาพวกอะไรแบบเนี้ยครับจาก
อ๋อครับผมต้องบอกเลยนะเพื่อนล้อหน้านี้คืออมยางไปครึ่งหนึ่งเลยนะล้อท้ายนี่คือแปะขอบยาง P Zero เลยนะครับอันนี้ถือว่ากดสุดป่ะบ๊อบบี้
สุดเลยครับ
วันนี้กดสุดแล้ว เตี้ยมากเพื่อนเวลาขับใช้งานเลี้ยวอะไรติดปะ
ก็หักสุดก็ติดครับ
อ๋อหักสุดก็มีติดโอ้โหแต่จ้ำติดไหม
นิดหน่อยครับ
จ้ำก็มีติดนิดหน่อยนะเพื่อนครับผมต่อไปไล่ของแต่งต่อก็เป็นครอบกระจกคาร์บอนเนาะ
ครับ
ก็จะเป็นครอบกระจกคาร์บอนนั้นเพื่อน1ชิ้น แล้วด้านข้างก็จะเป็น side skirt คาร์บอนเนาะ
ครับ
นี่นะครับตัวคาร์บอนนะเพื่อน1ชิ้นผมให้ดูยางด้านหลังยางด้านหลังนี้ซีรีส์อะไรบ้างอ่ะบ๊อบบี้
255 35 19
โอเคครับผม25นั้นเพื่อนประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูชุดท้ายนิดนึง ชุดท้ายต้องบอกเลยว่าดูซิ่งมากเพื่อนด้านท้ายมีอะไรบ้างเอ่ยบ๊อบบี้
มีวิงครับ
wing คาร์บอนถูกปะ
ใช่ครับ
เป็น wing
แล้วก็ มี ducktail ครับคาร์บอน
อ๋อ ก็คือจะเป็น wing 1ชิ้นแล้วก็จะเป็น ducktail อีก1ชิ้นนั้นเพื่อน wing นี่คือเราเจาะรถเลยปะ
ครับ เจาะเลยครับ
เจาะเลยนั้นเพื่อนนี่ บอกเลยว่าดูโหดมากทุกคนเป็น2ชิ้นเลยนะมี wing แล้วก็มีตูดเป็ดนะครับ
ครับ
ไฟท้ายกันชนท้ายเดิมเนาะ
เดิมครับ
เดิมแล้วก็พวก diffuser ก็คือเดิมเขาเลยปะ
เดิมเลยครับ
เดิมเลยอันนี้เราเดินท่อไงบ๊อบบี้
เดินท่อทั้งเส้นเลยครับ
ท่อทั้งเส้นเลยครับผมประมาณกี่นิ้วเอ่ย
3 นิ้วครับ
3นิ้วก็เดินตั้งแต่ไปเลยปะของเรา
ใช่ครับตั้งแต่ดาวไปเลย
ครับผมคันนี้ก็มีจูนด้วยถูกไหม
จูนครับ
stage อะไรละคันนี้
stage 2บวกครับ
2บวกแล้วประมาณกี่ม้าเอ่ย
250ครับ
250โอเคครับผมเดี๋ยวพี่ขอดูด้านในห้องคนขับนิดนึงบ๊อบบี้
ได้ครับ
เพื่อนเดี๋ยวเรามาดูด้านในนิดนึงว่าจะมีอะไรบ้างอะ ด้านในเรามีทำอะไรบ้างเอ่ยบ๊อบบี้
ก็มี จอ CAG ครับ
จะเป็นจอ CAG นั่นเพื่อนนี่1ชิ้นนะครับผม
แล้วก็เบาะ Recaro TSG ครับ
แล้วก็จะเป็นเบาะ Recaro นะครับคู่หนึ่งครับผมแล้วก็จะเป็น belt ด้วยเนาะ
ใช่ครับ Sabelt
sub belt นั่นเพื่อนนี่ประมาณนี้พวกด้านในก็คอนโซลคาร์บอนถูกไหมบ๊อบบี้
ใช่ครับ
นี่นั่นเพื่อนจะเป็นคอนโซลคาร์บอนนะครับแล้วก็หัวเกียร์คาร์บอนเนาะประมาณนี้พวงมาลัยอะไรก็เดิมเขาถูกป่ะบ๊อบบี้
เดิมหมดเลยครับ
เดิมหมดเลยประมาณนี้นะครับพวกแผงประตูก็คือเดิมเนาะ
ใช่ครับ
เดิมหมดเลยประมาณนี้เพื่อนเดี๋ยวพี่ขอดูห้องเครื่องเลยบ๊อบบี้
ได้ครับ
ทุกคนครับเดี๋ยวเรามา ชมห้องเครื่องกันนิดนึงเนาะว่าจะมีทำอะไรบ้างนะครับเจ้า E250 คันนี้ โหต้องบอกเลยว่าเป็นเบนซ์ที่แบบแต่งดูซิ่งมากเพื่อน อ่ะทุกคนครับเรามาดูห้องเครื่องกันเลย
ครับ
เดี๋ยวให้บ๊อบบี้ไล่เลยว่าในห้องเครื่องมีอะไรบ้างเอ่ย
ก็มีท่อกรองแล้วก็หัวกรอง KNN ครับ
ครับผมกองนี้เป็นของที่ไหนเอ่ย
อาท่อซิ่งครับ
อ๋อพี่อาร์ตทอซิ่งครับผม
ครับ
แล้วก็กองเป็น K&N เนาะ
ครับ
ครับผมแล้วมีอะไรอีกเอ่ย
มีหัวเทียนครับ
แล้วก็ใส่หัวเทียนครับผม
แล้วก็ ปั๊มติ๊กครับ
อ๋อแล้วปั๊มติ๊กหลักๆประมาณนี้เนาะ
แล้วก็มีคอยครับ
อ๋อแล้วก็มีคอยด้วย
แล้วก็มีออยเกียร์เนี่ย
อ๋อแล้วก็มีใส่ออยด้วย
ครับ
ครับผมแล้วความร้อนยังไงบ้างเอ่ย
ก็ประมาณ90อะไรปกติเลยครับ
ประมาณ 90จะวิ่งจะรถติดจะวิ่งซัดก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ประมาณนี้อนาคตเราแต่งอะไรต่อป่ะเบนซ์
ก็ ดูก็ ไม่น่าแต่งเลยครับเพราะรถมันจูนเลยมันไม่แรงขนาดนั้นนะครับ
ถ้า stage 3คือเราต้องเปลี่ยนเทอร์โบถูกไหม
ใช่ครับแต่ว่าเครื่องมันรับไม่ไหวครับ
อ๋อรับไม่ไหวแล้ว
แค่นี้ก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว
เกียร์อะไรก็
ใช่ครับ
ไม่เท่านี้ก็ถือว่าโอเคถูกไหม
ครับ
ขับใช้งานโอเคครับผมวิ่งใช้งานทุกวันไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากบ๊อบบี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคนี่นั้นเพื่อนวันนี้เราก็จัดเจ้า Benz E250 Coupe ให้เพื่อนดูแล้วต้องบอกเลยว่าเป็นเบนซ์ที่แต่งดูซิ่งมากเลยนะเพื่อนก็เป็นฝาบาบัสด้วยนะครับนี่ก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งแนวทางการแต่งนะครับทุกคนนี่เผื่อใครขับเจ้า E250 อยู่นั้นเพื่อนนี่ก็ประมาณนี้เนาะวันนี้ก็จัด Benz E Coupe ให้เพื่อนได้ชมนะครับประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย